ดีในวัน หยุดยาวนักขัตฤกษ์นะครับ วันนี้ก็มา นั่งเล่นมาตกแต่งสวนเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีว่าซื้อเตียงไม้ไผ่แบบนี้นะครับเป็นแคร่ไม้ไผ่ สองร้อย ห้าสิบบาท เขาไม่ขายแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเขาขายสามร้อยกว่าบาทก็เลยต่อเหลือสามร้อยบาท สองอัน อันละสามร้อยบาทเหลือหกเป็นหกร้อยบาทนะครับนี่ก็มาวางไว้ตรงข้างๆแบบนี้นะครับเอาไว้นอนกลางวันหรือไว้พักผ่อนก็แล้วแต่นะครับ ก็ ขนาดพอเหมาะพอดีนะครับนี่ เมตรกว่าๆนะครับ นั่งชมวิวชมไม้ตรงนี้นะครับก็อยู่ใต้ร่มไม้มันจะเย็นกว่า อยู่ใต้หลังคาแบบนี้นะครับหลังคาสังกะสี หรือหลังคากระเบื้องก็ยังไม่เย็น เท่ากับอยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้นะครับ เราก็มีมีดคู่ใจขอเกี่ยวของเราแบบนี้ครับ เอาไว้เซาะพวก ไม้ไผ่นะครับให้โล่งให้กิ่งมันโล่งมันก็จะได้สะอาดหูสะอาดตา แล้วก็มันไม่รกไม่มีหนามนะครับเราก็นั่งเล่นเย็นๆแบบนี้ได้ครับ นี่ ไอเดียแบบนี้ ไม่เรียกว่าไอเดียหรอกครับแต่ว่าเป็น แชร์ประสบการณ์กัน นะครับตรงไหนที่นั่งแล้วสบายนอนหลับสบายก็ เนี่ยลองดูครับปลูกไผ่แบบนี้อยู่ข้างๆหนองน้ำ แล้วก็มีเตียงแคร่ไม้ไผ่ นั่งอยู่เย็นๆแบบนี้ครับ หลับฝันดีเลยครับ